สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากันที่คาเฟดังนะคะก็คือร้านออร่าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะอยู่แถวแถวตำบลบ้านเป็ดก็คืออยู่ทางเลี่ยงเมืองนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะร้านเปิดทุกวันนะคะเวลา8โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะคะอยู่ริมถนนเลยนะคะถ้าจะสังเกตนะคะเขาตกแต่งร้านในธีมของคริสต์มาสอยู่เลยนะคะก็จะมีต้นคริสต์มาสแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะพื้นที่เป็นแบบต้นคริสต์มาสยักษ์เลยนะคะ อยู่ริมถนนเลยนะคะ ก็อันนี้เราก็ถ่ายตั้งแต่เราจอดรถลงไปนะคะเราก็เนี่ยค่ะจะเป็นเขาตกแต่งในธีมของคริสต์มาสนะคะแล้วก็จะมีร้านหิมะจริงๆนะคะซึ่งหิมะเขาก็จะเปิดอยู่เป็นช่วงเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านออร่าคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทนะคะ มีตุ๊กตาหิมะด้วยนะคะแล้วก็ต้นคริสต์มาสยักษ์ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเนี่ยค่ะเขาเปิดเป็น2รอบนะคะเที่ยงถึงเที่ยง15แล้วก็6โมงเย็นนะคะเป็น6โมงถึง6โมง15อันนี้พอเราเดินเข้าไปนะคะ ก็ มีทุกจุดสามารถถ่ายรูปเช็กอินได้เลยนะคะเขาตกแต่งแบบอลังการมากนะคะ แล้วคาเฟด้านในของเขานะคะจะเป็นเหมือนป่าเลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบสดชื่นเย็นนะคะตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะจะร้อนหรือเปล่านะคะก็ไม่นะคะ
จะมีเขา สวยนะผมว่านี่
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า
แต่ตอนนี้ก็โอเคหรอกคือถ้าเป็นหน้าฤดูนี่
เมนูของเขานะคะ จะมีอะไรบ้าง
มันไม่ร้อนมากหรอก
พอดีเราเข้าใจว่าตอนแรกมีร้านเป็น
แค่นี้ก็โอเคอยู่
อาหารเป็นเค้กกับเครื่องดื่มนะคะแต่เขามีอาหารด้วยนะคะ
น้องหน่อยก็ยังไม่เห็นเลยน้องหน่อยไม่เห็น
อันนี้เราเพิ่งได้มาครั้งแรก
เฮ้ยพาแขกมากินข้าวก็ถ่ายนะ
คือเขาก็มีอาหารเป็นแบบ อาหารฝรั่งก็มีนะคะพวกสเต็กนะคะแล้ว
เฮ้ยร้านแค่กาแฟด้วย
อ๋อ
ก็
ไม่กินข้าวไม่กินข้าว
มีหลากหลายเมนูอะค่ะอาหารไทย
ไม่ยังใส่เลย
อาหารจานเดียว
คุณดูทายด้วยคนถ่าย
เป็น อาหารที่เป็นกับข้าวนะคะสั่งมาทานเป็นแล้วก็มีพิซซา
หนูอ้วนไม่เอาหนู หนูฟ้องนะ
อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟมัตจะนะคะ
ถ้าหนูอ้วนนะหนูอุตส่าห์แบบ
สมูทที
แต่งรูปให้หนูตอนนี้ผอม
ช็อกโกแลตโกโก้นะคะ
คุณเห็นใน
หรือน้ำผลไม้หรืออิตาเลียนโซดานะคะแล้วก็มีเค้ก
โฆษณาตลกไหม เขาต้องการให้แขนเล็ก
เค้กของเขานะคะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นบิงซูนะคะ
แล้วก็ได้แขน กระเป๋าแอร์เมส
ก็วันนี้ก็เปิดผ่านๆให้ดูนะคะ
ไปเลยไปตรง ผมจะถ่ายวิดีโอภาพไปไหม
มาแล้วนะคะของเราเมนูแรกของ
สวยๆใช่ไหม
ไหน
เราที่เราสั่งเค้กมาทานกันนะคะ
รุ่นนี้แล้วนี่เห็นไหมแสงจะมีความ
เมนูนี้นะคะก็จะเป็น
depth คือ
เค้กคาราเมลแมคคาเดเมียนะคะ
ความชัดลึกเห็นไหม ต้นไม้ก็จะเป็น foreground นะข้างหลัง
ก็จะเต็มไปด้วยแมคคาเดเมียนะคะเต็มๆเลยราคาชิ้นนี้ก็คือ130
แดดมันส่องอยู่พี่
ในเฟรมคือแบตเป็นธรรมชาติที่สุด
บาท ส่วนชิ้นนี้นะคะก็คือเป็น
เฮ้ย คนอื่น action หมดเลย คนหยุดหายใจ
ชีสเค้กหน้าไหม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้
อุ้ยแต่หน้าหนูไม่ใหญ่เลย
ที่อร่อยไปด้วย
ไม่ใหญ่ไม่
ผ่าน
ชี
ใหญ่ไม่
ผ่าน
สนะคะ
ใหญ่
ก็คือราคาอยู่ที่ 150 บาท
ในวิดีโอเนี้ย
เขาชื่นชมอะไรเนี่ยครั้งแรก
ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะคือสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะอยู่ที่ 130 บาทนะคะ
ก็ หนูแม่หนูบอกว่าหนูเหมือนหมีไงหน้าเท่านี้แต่ตัวเท่านี้
อันนี้ชีสเค้กก็อร่อยนะคะ สั่งมาทานทั้งหมด3เมนูด้วยกันนะคะ
ไม่
ซึ่งตอนนี้ผมมาที่
ก็อร่อยมากนะคะเค้กของเขา
ออร่าคาเฟ่นะครับ
อันนี้อร่อยแมคคาเดเมียด้านบนนะคะ
อาจารย์เปิดไหมเนี่ยเปิดไหม นี่เปิดอย่างเงี้ย เปิดร้านเนี่ย
และด้านบนก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ที่เขาใส่ชื่อเป็นออร่าคาเฟ่นะคะ
<laughs>
เมนูเครื่องดื่มนะคะ เมนูแรกของเรามาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ ก็เป็นคั่วเข้ม เขาจะถามว่ามีคั่วเข้มคั่วกลาง
ชี้ข้อมูลคิ้วบ่อนี้มันไม่เสร็จ
อันนี้แก้วละ 90 บาท ส่วนเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นมัทฉะวานิลาเย็นนะคะ 120 บาทนะคะ เมนูถัดมานะคะ ก็จะเป็นมัทฉะมะพร้าวอ่อนเย็นนะคะ อันนี้แก้วนี้ก็ 120 บาทนะคะ เมนูสุดท้ายก็คือมัทฉะป๊อปคอร์นอัลมอนด์เย็นนะคะ เมนูนี้ราคา 150 บาทนะคะ ก็มัทฉะตอนนี้กำลัง lovely love มัทฉะมากนะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ บ่อนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะแบบบ่อปลาคาร์ฟหรือเปล่า พอมองลงไปเอ้าไม่ใช่ เป็นบ่อตระกูลพันธุ์ปลาทองนะคะ ก็พันธุ์ปลาของมังกรนะคะ พันธุ์มังกร ก็ เขาเนี่ยค่ะ เขาก็อยู่ด้านหลังที่เรานั่งเลยนะคะ นี่เป็นบริเวณ หน้าร้านนะคะ พอดีวันนี้เรานั่งแบบอยู่ข้างนอกในป่านะคะ เราเลยไม่ได้เข้าไปด้านในว่าด้านในเขาตกแต่ง ยังไงบ้าง อันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เราอยู่ด้านนอกตรงป่านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศเขียวมากนะคะ ถ้ามาช่วงหน้า ที่เป็นแบบ หน้าฝนอาจจะเป็นแบบความชุ่มชื้นมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เขาตกแต่งแบบ ร่มรื่นน่ะค่ะ อยู่เหมือนเรานั่งดื่มกาแฟอยู่กลางป่านะคะ ก็แนะนำ ถ้าใครมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาได้นะคะ ร้านคาเฟนี้นะคะ ก็คือชื่อว่า ออร่าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่เลี่ยงเมืองเลยนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเก็บ คลิปด้วยคลิปสุดท้ายตรงต้น คริสต์มาสนะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเราป้านุ้ยพาไปที่ไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับป้านุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ